แต่ว่าน้องหญิงเขาปลื้มเพราะว่าลูกคอทำได้ไหมทำได้ด้วยนี่
นิดหน่อยนิดหน่อย
เอาที่ที่ที่ลองดิ
แต่ว่าต้องให้พี่จินสอนจะได้เหมือนต้นฉบับ
อย่าเลิศอย่าเลิศกว่า
เออบเลิศ
อย่าเลิศกว่า
หนูเป็นต้นฉบับแต่ว่าหนูจะเสียงไม่ดี ต้องอย่าเสียงดีนะ
เดี๋ยวเอางี้เอางี้จินถ้าเสียงดีกว่าบอกพี่สะกิดพี่พี่ตบเลย
ผู้หญิง ผู้หญิง
มาก็เป็นผู้หญิงค่ะ
เนี่ยชอบโมโหแล้วไม่ให้กินกาแฟลาเต้เลย
อย่าล้อสิคะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ถ้ารู้ตนศาสตร์ก็หาโอกาสมา สิได้บ่
พอไหมพอไหมพอไหม อ๋อ นี่เนี่ยลูกคอเลย
โอ้สุดยอดเลยครับ
ได้ไหม
คือว่าคือว่าของพี่จินขึ้นต้นมันยาวไปหนูเอาสั้นๆได้ไหม
ได้ได้
สั้น
สีได้บ่
เดี๋ยวดีกว่าเงี้ยเดี๋ยวดีกว่าเงี้ย
เอาก็ตามต้นฉบับตัวเนาะ
ให้ดรอปให้ดรอป
มองแล้วมองโกรธด้วยนะ บอกให้ drop ให้ drop
ร้องดีกว่า
ร้องดีกว่าบ้าจริงเลยอ่ะแล้วจะสรุปแล้วคู่นี้เป็นไง
คู่นี้โอเคนะสนุกสนานกันทั้งคู่เลยนะคะ
สองคู่แล้ว
สองคู่แล้วเหลืออีกหนึ่งคู่
อ่ะเดี๋ยวให้คู่นี้ไปพักก่อน
ค่ะ
แล้วไปฝากดูไปฝากดูพี่
พี่ตู้
ทางนั้น นะว่าแกเป็นไงแล้วสภาพแกดีขึ้นยัง
แกไปถึงไหนแล้วค่ะ
นะ อ่าโอเคนะขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ไปรอกินกาแฟลาเต้เลยครับผม
ใจร้ายอ่ะเดี๋ยวเหอะพี่บอลเนี่ยอ่ะคู่ต่อไปคู่ต่อไป
คู่ต่อไป
คู่สุดท้ายใครมาคะ
คู่ของนี่ของผมเลย
ของคุณใครคะ
เป็นนักร้อง ชื่อน่ารักไพเราะ จิ้งอะไร
ตัวเล็กๆตัวเล็ก
ตัวเล็กจิ้งอะไร
จิ้งเลย
ว่าจากจิ้งเหลนดงว้า
จิ้งเหลน
นักร้องบ้าชื่อจิ้งเหลนดง
โอ้ ไม่เคยได้ยิน
จิ้งเหลนดงสิทธิ์ยอดธง
นักมวย
ปากค่ะนักร้องไม่ใช่นักมวยค่ะ สิทธิ์ยอดธง
จิ้งไหนอ่ะจิ้งไหนอ่ะ
จิ้งชวนชื่น
ขาวไหม
จิ้งชวน
จิ้งชวนชื่นนั่นมันจิ้ม
เออ
ขาวโปด
ขาวแปลว่าอะไร
ขาว
มาก
โปดขาวมาก
ขาวจริงครับ
จิ้งไหนอ่ะ
แดนเซอร์
ไม่เดี๋ยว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 
จิ้งไหน
ของเขาคุณไม่เกี่ยวอะไรด้วย
เออใช่
แต่ของผมเด็ดกว่าของคุณรุ่นใหญ่ก็ว่าแล้ว
ใครเรายังไม่รู้เลยว่าใคร
ผมฟังผมจิ้งหรีดขาวนะ
ถูกต้อง
จิ้งหรีดขาวจริงๆ
อะไร
จิ้งหรีดขาวจริง
อะไรอะไรครับ
อาร์ เอส อาริคิสตัน
โอ้ยเก่ามากอลิสตันอลิสตันต้องมามาฝั่งเราแล้วจิ้งหรีดขาวไปฝั่งนู้นนะเพราะอลิสตันเนี่ย
อาลิสอาสยามไง
โอ้
โหที่ดังๆอ่ะ
ไม่ใช่อานั่นต้องอะอะอลิสอลิสภาษาอังกฤษชื่อเขาเป็นภาษาอังกฤษ
อลิส
ลิส
อลิส
ตัวซี
ไปไกลๆดีกว่า
อลิส
อลิสอลิสโอ้เป็นคนที่น่าเกลียดจริง
อยากจะฟังแล้ว
พบเลยฝั่งผมจิ้งหรีดขาวฝั่งนู้นน้องอลิสพบเลยครับ
บ้าจริงหล่อจัง บ้าจัง หล่อจริง บ้าจริง หล่อจัง บ้าจัง หล่อจริง โอ้ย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 ไม่จริงไม่จริงไม่จริง อยู่ดีๆมาทำให้หลงรักซะงั้นเลย เออเออเออเอยน้องผู้ชายมาคอย take care เรามาเอาใจอะ ทำให้หวั่นไหวใจพร่ำเพลอและแล้วต้องเออเรอเธอไม่ชอบผู้หญิง ตายตายตายวายวายบ้าจริงเป็นกระทิงไปได้ยังไงมันยับเยินหมดเลยหัวใจเพราะชอบผู้ชายบ้าจริงบ้าจริงโอ้ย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 ไม่จริงไม่จริงไม่จริง จะมีแฟนกับเขาสักคนนะต้องเนิบเลยอะ เออเออเออแทบบ้าตายที่แท้ก็แอคแมนพอเจอผู้ชายก็แต๋วแตกเขาให้เชียวนะเธอสุดท้ายต้องเออเรอเธอเป็นผู้ชายไม่จริง ตายตายตายวายวายบ้าจริงเป็นกระทิงไปได้ยังไงมันยับเยินหมดเลยหัวใจเพราะชอบผู้ชายบ้าจริงบ้าจริงตายตายตายวายวายบ้าจริงเป็นกระทิงไปได้ยังไงมันยับเยินหมดเลยหัวใจเพราะชอบผู้ชายบ้าจริงบ้าจริงโอ้ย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 ไม่จริงไม่จริงไม่จริง โอ้บ้าจริง
โอ้ยอะไรจะเกิดห้ามไม่ได้ถ้ามันจะเกิดจะดีจะร้ายก็ช่างมันเถิดจะไม่คบก็ไม่เป็นไรถ้าไม่รักก็เลิกกันไปรักไม่เสียเวลาทำไม ไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่ I don't care ฉันทำดีที่สุดแล้วฉันทำได้เพียงแค่นี้ถ้าเธอมองว่ายังไม่ดีก็แล้วแต่ ก็มันห้ามไม่ได้แฟร์หรือว่าไม่แฟร์อยู่ที่เธอนั่นแหละแล้วแต่จะคิดละกันโอ้ยอะไรจะเกิดห้ามไม่ได้ถ้ามันจะเกิดจะดีจะร้ายก็ ช่างมันเถิดจะไม่คบก็ไม่เป็นไรถ้าไม่รักก็เลิกกันไปรักให้เสียเวลาทำไม ถ้าเหงาก็หาเอาใหม่ I don't care
โอ้โหแน่แน่
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่จิ้งหรีดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเนี่ย
โอ้สุดยอดสุดยอดค่ะ
โอ้โหคู่นี้ถูกใจป๋าจริงเลยอ่ะ
อ่ะ ถูกใจไหมคะถูกใจเลยอ่ะ
เป็นไงเป็นไงป๋า
โอ้
นี่ไงน้อง
ท่าเต้นไงระบำท้องอ่ะ
บ้าเขาเรียกระบำหน้าท้อง
ท้องระบำหน้าท้องคุณอาริสครับแม่
เอ
อ่า
สุดยอดจริงสุดยอดฮะ
อ
อีกทีทีลูกอีกทีนี้
อะไรคะ
ตึงตึง
อืม
เอาหน่อยหน่อยไม่ได้ไม่ได้เปิดพุงมานะแต่แบบว่ามันก็จะแบบ
ตึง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 
อ๋อ
อะไรอย่างนี้
ไม่เห็นพุงเลยดิ
เออ
เปิดไหม
เฮ้ย อย่าอย่า
ห้ามกันหมด
ไม่ห้ามเลย
ห้ามอยู่คนเดียว
ทำไมไม่ห้ามอะฮะ
ป๋าป๋าเป็นพิธีกรก็ต้องห้ามสิคะ
เอ้า
เออ ป๋าไม่ห้ามอ่ะ
เก็บไว้ดูคนเดียวก็ได้
โอ้ตายแล้วนี่สุดป๋าชอบด้วยเนี่ยตอน
ชอบชอบชอบอันนี้เขามาเป็นหมู่มวลตอนนั้นเขามาเป็นหมู่มวล
คนนี้เล ยตอนนี้ก็ยังชอบอ่าตอนนั้นมาเป็น
อ๋อครับ
อ่ามาเป็น
หมู่
คนหรือฝูงผึ้ง
แก๊งเลย
มาเป็นหมู่มวล
อ้าวเขามาเป็นแก๊งเนาะตอนนั้นน่ะ
หมู่มวลเฮ้ยเขามาหลายคนจริงตอนนั้น
ใช่ใช่สโมสรเขา
และนี่และนี่สโมสรเขา
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะสอนสอนพี่ก็เต้นหน่อยดิท่าเมื่อกี้เนี่ย
โอ้อยากอยากเต้นอ่ะ
อ่าอ่าอ่าท่าระบำหน้า
คะ
อยากมอง
ท้อง
นี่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 มันมันต้อง
อยากเต้นมาก
มันต้องเริ่มต้นยังไงหนูจ๋าต้องเริ่ม
มันต้องย่อขานิดนึงก่อนใช่มันจะได้ถ่ายน้ำหนักไปได้ง่ายลองลองจับ
ย่อขานิดนึงเหรออืม อืม
อ่า
เอวนะคะจะได้เห็นได้ชัดแล้วก็เอ็นเอวไปข้างหนึ่ง
จ้ะ อ๋ออย่างนี้
ยังไงวะ
ลงไปอีกข้าง
ยากอ่ะ
อืม
หนึ่งปึ๊บ
อย่างนี้
ใช่แต่ชิด
อืม
เฮ้ยเราเห็นทำไม่เห็นได้เลยวะ
ขาชิดขาชิดนิดนึง
อืม
เหมือนไปไงคะทิ้งไปอย่างนี้
มันยากมากคือแบบตอนแรกที่หนูทำแบบปวดท้องไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ
เหรอ
นี่แล้วก็แบบอ่ะค่อยเอ็น
อ๋อเอวมันต้องไปด้วยใช่ไหมลูกโอม
เอวมันต้องไปด้วยเอวแต่เราให้ใช้ขาช่วยก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
มันต้องเอวไปด้วยอะค่ะ
ไอ้แจ็คมาล่ออะไรเล่นเหรอ
โอ๊ย
อันนั้นมันแบบ
แจ็คไม่ได้เหมือนเลยอ่ะไม่เหมือนเขาเลยเนี่ยเออไม่เหมือนเขาเลยเนี่ยดูน้องเขาดิ
เหมือนแอโรบิกเลย นี่
อืมอ่ะ
จับอย่างนี้แล้วก็ไป
อ่ะอ่ะ
วันนี้ชุดชุดไม่อำนวยเท่าไหร่
โอ้ตั้งใจดูมากแจ็ค
เออโอ้โหโอ
แจ็คตั้งใจดูไปละ
มันมั้นแบนๆหน่อยนะคะ
โอ้
อ่า
นี่ดูจิ้งหรีดขาวเขาดิเห็นไหมแป๊บเดียวเขาได้เลยเห็นไหมเออเขา
พยายามพยายามพยายาม
เออใช่ใช่
ได้เลยเห็นไหมเนี่ย
ให้ให้น้องเขาเต้นให้ดูตามเพลงนิด
เออเอาเลย
ทำเพลงทำ
นึง
เอา
อ่า
เพลงทำเพลง
ตามเพลง
ท่าใน
ทำเพลงทำ
เลยลูก
เอ็มวี
เพลงทำเพลง
ตามเพลง
หน่อยเนาะโอเคค่ะ
ทำเพลงทำเพลงทำเพลง
จัดไป
สองสามวันแสนมากไปก็เท่านั้นไม่มีประโยชน์อะไรโอ้ยอะไรจะเกิดห้ามไม่ได้ถ้ามันจะเกิดจะดีจะร้ายก็ช่างมันเถอะ
เออ เออนี่ก็ได้เลยเนี่ยเออเก่งว่ะ
จะไม่คบก็ไม่เป็นไร
ก็ได้เลยอ่ะ
ถ้าไม่รักก็เลิกกันไปรักไม่เสียเวลาทำไม ถ้าเหงาก็หาเอาใหม่ I don't care
โอ้ ทำไมหน้าป่าต้องทำเป็นหน้าเต่า หูผักบุ้งด้วย
โอ้โหผิวโอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยผิว เอ้ยแหมอดใจไม่ไหวจริงๆเลยน่ารักจริงๆ
เดี๋ยว เดี๋ยวช่วงนี้เขาพักไปก่อน
ฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับเขา
ฮะ
กลับมาไหวไหม
ไหวสิ
ไหวนะโอเคช่วงหน้าค่ะ
ไหวสิพี่
Everybody listen to me เพลงนี้ครับผม ฝึกไปเรื่อยจนได้เพลงหนึ่งครับ
ครับ
ก็ตะเวนเล่นปาร์ตี้ไปทั่วเลย
ออกอัลบั้มแรกได้แปดแสนตลับเลย
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่น้าหลานเป็นนั่นแหละผัวเมียว่ากันเลยจริงๆจริงๆไม่
ว่าเราคิดถึงกันวันวานยังหวานอยู่